เป็นมายังไงถึงจะอยู่ในยุคไหนกับขององค์พ่อจตุคามอะไรยังไงสำคัญยังไงถึงอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ครับขอขอเชิญนิดครับ
ครับผม ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดที่มีการจุดเริ่มต้นของการทรงองค์พ่อจตุคามรามเทพนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้ากล่าวถึงองค์พ่อจตุคามรามเทพในยุคปัจจุบันที่มีการมีความเข้าใจกัน
ครับ
เข้าใจว่าในตั้งแต่ยุคปีสองแปดจนถึงปีสามหกที่มีการทรงนะทุกคนมีความเข้าใจว่าการทรงทุกครั้งเนี่ยองค์พ่อจะลงมาประทับทรงทุกครั้งแต่จริงๆแล้วองค์พ่อเนี่ยท่านจะลงมาในวาระสำคัญสำคัญเท่านั้นเอง
ฮะ อ่า ครับ ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นองค์พ่อตาขุนโหรทั้งสิ้น
อ่า
โอ้
นะฮะ
ตาคุณโหน
ฮะ
ไม่ว่า
ครับ
ท่านจะเป็น เป็นเทพผู้อย่างรู้ด้วยฟ้าดินนะฮะเป็นแทบจะใหญ่สุดในองค์เทพของศาลหลักเมือง
ครับครับ อืม
เป็นเทพที่กำหนดในเรื่องการ
ครับ
ตัดต้นไม้ตะเคียนการเผาดวงเมืองพิธีกรรมในเรื่องวาระต่างๆสำคัญสำคัญในการสร้างศาลหลักเมืองทั้งสิ้น
ครับ ครับ ครับครับฮะ
นะฮะ
อืม
ครับ
ฮะ
การทรงของแต่ละ ในช่วงของยุคต้นๆนะสัปดาห์หนึ่งจะมีการทรงสามครั้ง
ครับ
องค์ท่านจะมาทุกครั้งเลยนะฮะมาดูแลงานมาดูแลคณะศิษย์
อื มฮะ ครับ
นะฮะ
อืมฮะ
ครับผม
ฮะต้องต้องมีพิธีกรรมอะไรบ้างฮะตอนที่เชิญองค์
เชิญองค์นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ
คนทรงเขาจะประกอบพิธีกรรมบางอย่างนะที่เขาจะทำอะไรของเขาเราก็
ครับ ครับผม
อืม
กรรมวิธีของเขาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทราบได้
ครับ
ใช่
แต่เสร็จแล้วเนี่ยอองค์เทพจะเข้ามาประทับทรง
อืม
แต่ละองค์นั้นเนี่ยเท่าที่ผมเคยได้ได้สัมผัสหรือได้รู้มานะไม่รู้จะเอ่ยชื่อคนทรงด้วยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ครับ
ใช่ฮะเป็น
ที่เป็นกัวผ่องใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่าเนี่ยครับ
อ๋อฮะฮะฮะ
คุณอาผ่องสกุลอมร
โอ
ครับ
เป็นค้นทรงในยุคนั้น
โอ
นะครั้บก็จะมีกรรมวิธีรูปแบบของเขาในเรื่องของการจุดธูปจุดเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะมันกรรมซึ่งตรงนี้มันละเอียดนะเราเราไม่สามารถที่จะนำมาเรียนให้ท่านผู้ฟัง
ฮะ โอ้ อืม
ได้ท่านผู้ชมได้ทราบได้
ครับ
ตรงนี้ทีนี้ที่ว่า
ครับ
มี องค์พ่อองค์พ่อจตุคามแล้วก็มีองค์ตาขุนโหร
ครับผม ครับผม
ตาขุนโหรนี่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นอะไรกับพ่อจตุคามรามเทพ
อืม
องค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยทรงยกย่องให้เป็นอาจารย์ราชครูประจำกายเลย
ครับ อ่า ครับฮะ
นะฮะเพราะว่าท่านเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการทำนายการดูฤกษ์ผานาทีกำหนดระยะเวลาของเวลาในการทำพิธีแ
อ่า ครับ
ครับ
ต่ละครั้งแต่ละครั้ง
ครับ
ท่านเป็นบรมครูองค์ใหญ่สุดของศาลหลักเมือง
อื
นะฮะแ
มครับก็
อืมฮะ
ต่ทุกคนไม่เคย ไม่เคยรู้จักท่าน
อ๋อ
โอ้
ส่วนตัวผมจริงๆแล้วที่ได้เห็นได้รู้จักเนี่ย ผมเคยได้หนังสือมันเป็นเนี่ย มันเป็นกระดาษถ่ายเอกสาร
ครับ ครับ
โอ้
ในยุคนี้ในยุคนั้นยังไม่มีการจัดพิมพ์เล่มลักษณะนี้
ครับ
นะฮะ มันจะเป็น กระดาษนี่
เป็นกระดาษชีตออกมาอ่า
ใช่ครับเป็นชีตออกมาผมก็เห็นองค์พ่อจตุคามรามเทพและเห็นชื่อของตาขุนโหร
ฮะแล้วเขียน ครับ ตาขุนโหรครับ
ผมยังมีความรู้สึกว่าในปีสามเก้าที่เคยอ่านเจอผมยังมีความรู้สึกว่าองค์ตาขุนโหรเนี่ยเป็นเจ้าที่หรือเปล่า
อ่าฮะ
ทำไมชื่อทำไมไม่ ไม่ไม่สมศักดิ์ศรีเหมือนกับองค์จตุคามรามเทพนะฮะก็พยายามติดต่อพยายามที่จะขอข้อมูลจากคณะกรรมการหลายๆหลายๆท่าน
องค์จตุคามอ๋อครับครับ ครับ ครับครับ
นะฮะ ก็มีการพูดถึงเขาบอกว่าองค์ท่านพ่อตาขุนโหรเนี่ยเป็นเทพใหญ่สุดศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ ครับ ครับ
ลงมาประทับทรงบ่อยครั้งมากนะฮะ
อืมฮะฮะ
ถ้าจะขอเรื่องการค้าการงานโชคลาภต้องขอกระตาขุนโขนอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ อ๋อจะได้รู้ว่าเออก็จริงจริงๆแล้ว
ก็ ชื่อท่านก็ธรรมดานะ
ครับ
ก็ตาขุนโหรนี่
แบบชาวบ้าน
อ่าตาขุนโหรจริงๆแล้วก็พญาโหรานี่แหละคุณ
ใช
อ่าฮะ
อนุชา
่
ฮะฮะ
จะมาคือเป็นผู้ที่ดูดวงเมืองดูอะไรอะไรต่างๆในเรื่องของการการทำนายทายทักของคือพูดง่ายว่ากษัตริย์ทุกยุคทุกสมัยอ่ะ
ครับ ฮะ
ต้องอาศัย
โหน
โหรพญาโหรานี่นะ
ใช่
ใช่
เป็นผู้ที่ให้ดวงให้
ถูกต้องครับ
อืม
อะไรแต่
จะออกออกทัพจับศึกยังไงต้อง
โลกเลิกยามต่างๆตรงนี้
ต้องดูเลขผ่านนาทีก่อน
แน่นอน ครับจะทำพิธีกรรมจะทำอะไรต่างๆองค์พ่อพญาโหรานี่
อ่า ฮะ ครับ
ก็จะต้องเป็นผู้ที่เป็นผู้ทำนายเป็น
เป็นผู้ทำนาย ครับ
อ๋อ
ผู้บอกรายละเอียดให้กษัตริย์
อ่าฮะ
ได้ได้รับรู้ใช่ไหมองค์พ่อจตุคามเราก็เช่นกัน
ฮะ อืม
ก็มีพญาโหรานี่ใช่ไหมที่เป็นผู้ที่จะคอยให้คำแนะนำอะไรต่างๆ
ครับ อืม
ใช่ครับ
ปรึกษาหารือ
จะเรียกว่าเป็นอาจารย์เลยก็ว่าได้
ถูกต้องคุณวิชาแต่เพราะฉะนั้นก่อน
อืมฮะ